ถ้าสถานการณ์ของนายกทักษิณไม่ดีนายกทักษิณต้องพยายามที่จะกุมอำนาจให้ได้มากที่สุดนะก็อาจจะมีการปรับเอากระทรวงที่เขาเชื่อว่าได้กระทรวงนี้ก็คือกระทรวงมหาดไทยแล้วจะทำให้การเลือกตั้งชนะ ก็อาจจะมีการเอากระทรวงมหาดไทยมาอยู่ในมือเพื่อประโยชน์ในการ หวังว่าเลือกตั้งแล้วจะชนะแต่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับประชาชนระหว่างที่มท.1เป็นภูมิใจไทยกับเป็นเพื่อไทย ไม่ได้มีประโยชน์อะไรประชาชนเหมือนเดิมแต่เขาคิดว่าถ้าเขาไม่สีเขียวเขาก็ต้องยึดมหาดไทยก่อนแล้ว ก็นี่แหละออกงบไอ้อย่างเนี้ยเอาไปใช้แบบที่ตั้งข้อสงสัยได้ว่าเอาไว้ตุนกระสุนหรือเปล่า
การยึดมหาดไทยเนี่ยมันจะทำให้รัฐบาลอายุสั้นลงแต่ว่าภูมิใจไทยก็อาจจะแบบว่าไม่ยอมอาจจะต้องแบบแตกหักจากเพื่อไทย
ก็เป็นเกมที่เขาต้องเสี่ยง แล้วก็ เขาก็คงจะต้องเสี่ยงแบบนี้